ใครที่รอกันอยู่นะคะ เตรียมพบกับความน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ของตุ๊กตาตัวใหม่ค่ะ อย่าง MyNextDoll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองเร็วๆนี้ค่ะ เตรียมนับถอยหลังไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่ามาเรียจะมาเสิร์ฟความสนุกในยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสอง My Next Doll โดยเรื่องราวค่ะก็จะเป็นภาคต่อของความรักระหว่างมนุษย์แล้วก็หุ่นยนต์ อย่างอิดและอันนา ที่ตกหลุมรักกันเมื่อ สอง ปีก่อน จนมาถึงวันที่อิดเนี่ยมั่นใจแล้ว แล้วก็อยากขอแอนนาแต่งงาน แต่นั่นกลับเป็นจุดเริ่มต้นของความอลหม่านครั้งใหม่ เมื่อแอนนาค่ะเกิดความรู้สึกซับซ้อน จนทำให้เครื่องรวนแล้วเกิดระเบิดขึ้นจนพังยับเป็นเหตุให้อิดเนี่ยได้เจอกับหุ่นยนต์พยาบาลสาวสุดเซ็กซี่ ที่ชื่อว่ามาเรีย ยุทธการของความพยายามเป็นหนึ่งในหัวใจของอิดเจ้านายของเธอจึงเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับความอลหม่าน มาเจอหุ่นยนต์ตัวใหม่พร้อมกันได้ค่ะ ในวันที่ หก ตุลาคมนี้ทาง Monomax ค่ะ